ไปติดตามการส่งมอบบ้านให้กับผู้สูงอายุกันครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานมอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ที่ หก บ้านโนนเหลี่ยม ตำบลโนนตาล อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ค่ะนายนพดลจอมเพชรค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าการมอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกผู้สูงอายุให้เหมาะสมและและปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสร้างบ้านให้แก่นางพรสิริสอนโกษาราษฎรบ้านโนนเหลี่ยมหมู่ที่หกตำบลโนนตาลอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนั้นเนื่องจากคุณครูค่ะได้ส่งชื่อขอความช่วยเหลือน้องนักเรียนเด็กหญิงนนทิชาสอนโกษาหลานสาวนะคะซึ่งอยู่ในความดูแลของนางพรสิริค่ะว่าได้รับความเดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัยซึ่งทางศูนย์นะคะก็ได้ช่วยเหลือประชาชนตำบลโนนตาลค่ะจึงได้ประสานขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างบ้านจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะและส่งเสริมให้ช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสที่มีฐานะยากจนและเป็นคนดีของสังคมซึ่งมีความเดือดร้อนทางด้านที่อยู่อาศัยที่มีความชำรุดทรุดโทรมค่ะหลังคารั่วให้มีความเป็นอยู่ดีและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
สำหรับการปรับปรุงบ้านในครั้งนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จำนวน สี่หมื่น บาท เงินสมทบทุนจากผู้มีจิตศรัทธาอีก สองหมื่น บาท และคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโนนตาล สมาชิกสภาเทศบาล ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ตำบลโนนตาล เพื่อจัดซื้อวัสดุและค่าก่อสร้างบ้าน และได้รับความร่วมมือจากฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นและจิตอาสาตำบลโนนตาล ในการสนับสนุนการจัดหาแรงงาน ตลอดจนการกำกับดูแลการก่อสร้างบ้านที่มีซึ่งมีที่อยู่อาศัยนะครับ ที่มีความมั่นคงจนแล้วเสร็จ สามารถลดปัญหาทางสังคม เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างเท่าเทียมครับ ก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆจากกรมกิจการผู้สูงอายุด้วยครับ
ค่ะ